สำหรับเมนูแลงมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอั่วดอกแคเด้อจ้ะ ที่พี่น้องหลายๆคนคอมเมนต์มาว่ามันแซ่บบ่ มันขมบ่เด้อจ้ะ ข้อยก็สิมาตอบในคลิปนี้เด้อจ้ะว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็สิมาเตรียมพวกเครื่องพวกวัตถุดิบต่างๆก่อนเด้อจ้ะ แลงมื้อนี้ข้อยก็สิห่อใส่หมูสับเด้อจ้ะ ถ้าว่ามีกบมีปลานี่ก็สามารถห่อใส่ได้คือกันเด้อจ้ะ จริงๆแล้วสูตรต้นตำรับแท้ๆ อั่วดอกแคทางบ้านข้อยนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิห่อใส่กบกันเด้อค่ะพี่น้อง รองมานี่ก็สิแม่นปลาเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาอยู่กรุงเทพฯมันบ่มีกบบ่มีปลาหายากเด้อจ้ะ แลงมื้อนี้ข้อยก็เลยว่าสิห่อใส่หมูสับเด้อค่ะพี่น้อง ห่อสูตรง่ายๆเด้อจ้ะ ก่อนอื่นเลยก็สิมาเตรียมดอกแคไว้ก่อนนะจ้ะ ก็สิมาเด็ดเอาเกสรดอกแคออกก่อนนะจ้ะ ก็สิเด็ดออกทุกดอกทุกดอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเกสรดอกแคนี่ก็สิมีรสชาติขมเลยจ้ะ หลังจากที่เด็ดเกสรดอกแคออกแล้วเด้อค่ะ จากนั้นก็สิเอามาล้างผ่านน้ำแบบนี้เด้อจ้ะ ล้างทีละดอกละดอกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าย้านมันมีฝุ่นมีดินนะจ้ะ พอล้างดอกแคไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ จากนั้นก็สิมาเตรียมในส่วนเครื่องแกงที่จะตำใส่ในอั่วดอกแคมื้อนี้เด้อจ้ะ เครื่องที่จะมาตำใส่ในเครื่องแกงมื้อนี้ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิเอาไปล้างแล้วก็มาหั่นมาซอยเป็นฝอยๆแบบนี้เด้อจ้ะ จากนั้นก็สิเอามาตำรวมๆกันแบบนี้เด้อจ้ะ ส่วนหอมแดงกับกระเทียมนี่ก็สิเอาไว้ใส่ทีหลังเด้อจ้ะ ตำพริกตำตะไคร้ละเอียดก่อน จั่งค่อยใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปเด้อจ้ะ พอตำเครื่องเทศทุกอย่างละเอียดแล้วเด้อค่ะ ทีนี้ก็สิมาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วเด้อจ้ะ ขั้นตอนในการปรุงอั่วดอกแคของข้อยมื้อนี้ก็สิปรุงคาครกแบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิปรุงใส่ครกแล้วก็ตำเอาเด้อจ้ะ อันดับแรกเลยก็สิใส่หมูลงไปก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น ตามด้วยไข่เด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยหอมผักชีที่หั่นที่ซอยเตรียมไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอาลงไปรวมๆกันแบบนี้เด้อจ้ะ ต่อมาก็สิใส่เป็นเครื่องปรุงเด้อจ้ะ ก็สิมีน้ำปลาแดก ผงนัว รสดีลงไปเด้อค่ะ จากนั้นก็ตำๆยั่วๆเด้อจ้ะ ตำจนว่าให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากันดีเด้อค่ะพี่น้อง ให้มันนัวให้มันแซ่บเข้ากันดีเด้อจ้ะ เบิ่งจากเครื่องเทศสมุนไพรที่ข้อยใส่มื้อนี้นี่ก็บอกได้เลยว่าเป็นตาแซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง เมนูอั่วดอกแคข้อยมื้อนี้เด้อจ้ะ หลังจากที่ตำๆยั่วๆให้ทุกอย่างเข้าเครื่องกันดีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กะว่ามันนัวมันแซ่บแล้วเด้อจ้ะ จากนั้นก็สิมาทำการห่อเด้อค่ะ วิธีการห่ออั่วดอกแคก็สิห่อประมาณนี้เด้อจ้ะ ก็สิตักเอาเครื่องที่ตำไว้ในครกเมื่อกี้มาใส่ในดอกแคแบบนี้เด้อจ้ะ ปากดอกแคเด้อจ้ะ ก็สิพับหน้าพับหลังพับซ้ายพับขวาเด้อจ้ะ เพื่อที่จะบ่ให้เครื่องของเรามันไหลออกมาเด้อจ้ะ เวลาเอาไปนึ่งเด้อค่ะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้คือกันทุกดอกเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจนกว่าสิเบิดดอกแคในถาดนี้เด้อจ้ะ พอเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิเอามานึ่งเด้อจ้ะ นึ่งปะไว้ประมาณ 30 นาทีได้เด้อจ้ะ หรือว่ากะว่าหมูของเรามันสุกเด้อจ้ะ จั่งค่อยมารอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง หน้าตาสีสันอั่วดอกแคของข้อยมื้อนี้เด้อจ้ะ ถ้าถามว่าเฮ็ดเมนูนี้นี่เฮ็ดยากบ่ สำหรับข้อยนี่ก็เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีเครื่องมีวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ ก็สิเสียเวลาแหน่แต่ตอนเตรียมเครื่องเตรียมวัตถุดิบต่างๆเด้อจ้ะ ถ้าเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเด้อจ้ะ ผ่านไปสักพักหนึ่งตัดภาพมาตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ สำหรับเมนูอั่วดอกแคของข้อยมื้อนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวมาชิมไปนำกัน